สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำไอ้นี่ อย่างแรก วางบล็อก ทำเป็นวงกลม
กินน้ำในชุด
ปินเงียบๆ อย่า
ชุดใหม่
ทำอะไร พี่คิงไม่ได้บอกให้ปิด ตาบอก
ไม่คิง มันอยู่แล้ว
โอเค ประมาณนี้ ก็หมุน ผมป่วยอยู่ พอเราวงกลมเสร็จให้วางแบบนี้ เอาอันนี้ให้ เราล้อรถมา ประมาณนี้ <coughs> แล้วเราก็เอาบล็อกไทเทเนียมมาต่อ ก็ยืดมัน มานี้ <coughs> แล้วก็วางบล็อกตรงนี้ แล้วเราก็ <coughs> อันนี้ดีไซน์ก็ได้เลยนะ ไม่ต้องก๊อปปี้ผม ผมขี้เกียจ แล้วผมก็จะขึ้นนอนแล้ว แล้วก็วาง <coughs> แล้วก็ถ้าถึงส่วนนี้ แล้วก็ใช้เลื่อนอันนี้ด้วย <coughs> ทำอันนี้หน่อย <coughs> ใช่ให้มันอยู่ตรงกลางด้วยและห้ามติดกัน เราแค่แก้อะไรไขมันนิดหน่อยประมาณนี้ แล้วเราก็แค่โคลนมันมา <coughs> ใส่แบบนี้ แล้วเราก็ <coughs> ประมาณนี้ แล้วก็ทำให้มันล่องหน แล้วก็เลือกแค่นี้ <coughs> เปลี่ยนอัน <coughs> ประมาณนี้ ก็ทำแบบนี้แล้วก็ทำให้มันล่องหน100%ก็ปรับตรงนี้ด้วยให้มันอยู่ระดับกลาง เสร็จ <coughs> แล้วเสร็จตัวเต็มๆแล้วเราก็แค่จะต้องขยับมัน เลื่อนขึ้นไปด้านบน <coughs> รอแป๊บนึง <coughs> เอามารอแป๊บนึงก่อน แล้วเราก็แค่หาบล็อกหนักๆ อย่างเช่นบล็อก หาแบบบล็อกหนักๆ อย่างเช่นบล็อกทอง แล้วก็ลากมันประมาณลากมันแบบนี้ แล้วก็ลากมันมาแบบนี้อีก <coughs> แล้วก็ทำแบบนี้ <coughs> เราทำขนาดประมาณนี้ <coughs> เราจะเอาหนักๆประมาณนี้ แล้วเรา <coughs> หนักประมาณนี้ แล้วก็แค่เลือกบล็อกทองบล็อกหนักๆที่คุณเลือก Collision off แล้วก็ทำให้มันล่องหน แล้วก็ถ้าแนะนำให้วาง Jetpack อยู่ประมาณตรงนี้ แล้วก็ เซฟ ยินดีด้วย คุณได้ทำเสร็จแล้ว <coughs> ก็แล้วจากเดี๋ยวทั้งหมด แล้วก็กดตรงนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้ โอ้ใช่ ผมลืม เราไม่ได้ทำอย่างนั้น เราจะต้อง ผมลืม เราจะต้อง ให้นี่เลือกทั้งสองอัน แล้วก็เราจะต้องมีสวิตช์ด้วย แล้วก็เลือกสวิตช์ให้มันติดกับไอดีเรียบร้อย แล้วก็ใช้อันนี้แหละ เซฟ เซฟ <coughs> แล้วก็เลือกทั้งหมด <coughs> กระโดดขึ้นมาตรงนี้ ได้ยินดีด้วยคุณทำเสร็จแล้ว เลือก เดี๋ยว ใช่ ถ้ามันเริ่มไปด้านหลัง ให้ <coughs> ก็เริ่มไปด้านหลังให้ reverse spin ได้แล้ว คุณจะได้อาวุธทรงพลังที่มีความเร็วมากกว่าเจ็ต ผมแนะนำให้ถ้าเรื่องปืนใหญ่จริงๆ ให้สแปมเยอะๆ แต่สแปมประมาณ 10 ถึง 20 มันจะดี เพราะว่าเราจะได้ไม่แหลก สวย ส่วนตัวอันนี้ดีไซน์ยังไงก็ได้เลย แล้วแต่จะดีไซน์ยังไงก็ได้ วีแล้วขอลาไปก่อน เจอกันวิดีโอหน้า แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ด้วย ไม่งั้นผมจะตามหาไม่งั้นผมจะไปหาบ้านคุณตอนตี 3พร้อมกับรถคันนี้ บาย